สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้ก็คือการรีวิวนักเตะในเทศกาล Made You Mark ยูโรกับโคปาอเมริกาที่มาใหม่ล่าสุดนะ 3 ตัวหลักที่เราจะรีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็จะมีอเลกันโด Garnacho การ์ด SBC มาใหม่ล่าสุดนะครับของทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ การ์ด Made You Mark เนี่ยก็จะอัพได้2 stat เหมือนเดิมนะแต่นี่คือ stat แบบยังไม่ได้อัพเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดสมมติ Garnacho ทำได้ 2 ประตูหรือ2 assist หรือจะยิง1 assist 1ก็ได้ก็จะได้บวก stat เพิ่มอีก 1 แล้วก็ถ้าได้ลงสนามในรายการโคปาอเมริกาครบ 5 นัด ก็จะได้บวกอีก 1 ถ้าเต็มทั้งหมด Garnacho ตัวนี้จะไปจบที่ stat 98 นะครับเพื่อนๆ เดือดๆไปเลยนะครับ ค่าทำตัวนี้อยู่ที่ 480,000 coin นะ ถ้าจะซื้อการทำทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นปีกซ้ายนะครับ ตัวนี้มี trait ส่งทะลุช่อง Rapid Trickster แล้วก็ Finesse Shot ซึ่งก็เป็น trait ที่ค่อนข้างดีนะสำหรับปีกซ้ายที่มีปั่นด้วย แล้วก็จ่ายบอลให้กองหน้าก็ยังดีอีก มี rapid ในการกระชากยาว แล้วก็เล่น skill เล่นท่าอะไรได้ ถือว่าเป็นตัวตัวหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆในเกมนะตอนนี้ที่ออกมานะ เพราะว่าราคามันดีครับ ถ้าเกิดสมมุติไป on ในตลาดอะไม่มีทางราคาแค่นี้แน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปเล่นกันนะ ตอนนี้ผมใส่ Marksman นะ เพื่อจะได้เพิ่มค่า long shot นะครับ แล้วก็ dribbling ตรงนี้ boost strength เป็น 78 ด้วย เพราะว่าเราตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะลองปั่นเยอะๆเลยน่าจะปั่นคมมากๆถ้ามี finesse shot ทองแบบนี้ใส่ Marksman น่าจะเป็น move ที่ดีที่สุดมันก็ลองใส่กันได้เลยนะ ส่วนตัวที่ 2 ก็เป็นทางด้าน Kolo Muani ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆกองหน้าจากทีมชาติฝรั่งเศส แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ตัวนี้ stat 96 มี flair quick first step แล้วก็ finesse shot นะ pace เปิด 98 ตั้งแต่ต้นแล้ว จริงๆ ผมว่ามันน่าจะอัพได้แหละ เพราะว่า Kolo Muani ตอนบอลโลกปี 2022 เนี่ยก็เล่นค่อนข้างดีนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าอัพเต็มก็ไปจบที่ stat 98 เลยเดือดๆ ตรงนี้ skill 4 weak 5 นะ เล่ทั้งปีกขวากองหน้านะครับตัววันนี้ผมจะไปเล่นกองหน้าเลย แล้วก็ใส่ chem Marksman เหมือนกันนะครับ ได้ boost ตรง long shot ตรงนี้ แล้วก็เพิ่ม strength แต่จริงๆอ่ะ Kolo Muani เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดเรื่อง chem ลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่าที่แรกกับผมกะว่าจะใส่ฮอกดีไหมใส่ฮอกไปมันก็บวกน้อย เพราะว่า stat มันแบบแทบเต็มแล้วเนี่ยเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะแต่ไป boost ตรง dribbling ดีไหมก็ dribbling 98 มาตั้งแต่ต้นแล้ว เขาบอกว่าตัวนี้มันคือเอ็มบัปเป้คนจน <laughs> ใช่ร่างทรงเอ็มบัปเป้ในเวอร์ชันที่ตัวสูงกลางมากกว่านะครับ ก็ได้ 2 เท้าด้วยน่าจะปั่นโหดนะดูเลยนะตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆตัวที่ 3 ก็จะเป็น Xavi Simons แล้วก็วันนี้น่าจะเป็นตัวที่แบนที่สุดในคลิปวันนี้แน่นอนนะครับนี่เป็นการ SBC เหมือนกันนะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปทำกันได้นะครับ เพื่อนๆราคาค่าทำตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 370,000 coin นะครับ ตัวนี้จะถูกกว่า Garnacho นิดหนึ่งด้วยนะ เหลือเวลาอีก 4 วันนะ ถ้าเอาจากคลิปวันนี้เหลือ 4 วัน ส่วน Garnacho เนี่ยเหลืออีก 5 วันเท่านั้นนั้นใครยังไม่ได้ทำผมบอกเลยว่า 2 ตัวนี้น่าทำมากๆจริงๆนะครับ Xavi Simons ตัวนี้มี trait 4 trait เหมือนกันนะครับ skill 5 weak 4 high high นะครับ เล่นได้กองกลางปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะ แต่ผมคิดว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดอาจจะเป็นปีกขวา หรือไม่ก็กลางรุกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาเล่นกลางรุกนะ มีเทคนิคในการเลี้ยงบอลบนน้ำแบบลื่นๆแน่นอนนะครับ แล้วก็เทเวล่าในการยิงไซก้อย rapid ในการกระชากแล้วก็มี dead ball ด้วยในการเล่นลูกเตะมุมกับลูกตั้งเตะก็จะดีกว่าตัวอื่นๆนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า trait อื่นมันก็มีหมดนะ ตัวนี้ผมเลือก chem เป็น basic นะ ผมว่า basic จะค่อนข้างบวกคุ้มที่สุดนะ เพราะว่า pace มันก็ขาดนิดเดียว แล้วก็ตรง dribbling มันก็ขาดนิดเดียวพอใส่ basic จะได้อัพคุ้มมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะอัพได้2 stat นะครับผมว่า Xavi Simons น่าจะลงเกือบทุกนัดอยู่แล้วนะ เพื่อนๆจริงๆ มันจะมีในเรื่องของที่มันเป็น max chem ด้วยคือถ้ามันลงนัดหนึ่งอ่ะมัน max chem อยู่แล้ว ใครไม่ได้เล่นลีกบุนเดสเนี่ยก็สามารถเอาตัวนี้ไปจัดเล่นได้ แล้วมันก็จะช่วย boost ค่า chem ให้กับนักเตะทีมชาติเดียวกันด้วยนะ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้นะที่จะรีวิวกันในวันนี้แล้วก็มีใบอื่นๆอีกด้วย ที่เพื่อนๆจะได้เห็นกันแต่ว่าขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแต่ก็คงจะได้เห็นฟอร์มกันนะมีบาโคล่าตัวนี้เป็นการ SBC ซึ่งถ้าคลิปนี้on ออกไปคิดว่าน่าจะหมดแล้ว แต่พวกการ์ด Path to Glory อันเนี้ยมันอัพได้ 4 stat นะ ก็จะอัพได้เยอะกว่านะครับ มีบูโนกิมาไรตัวนี้ก็เป็นการ Path to Glory เหมือนกันนะครับ มีเป็นตัว loan อยู่ 44 high high นะครับ long ball ส่งทะลุช่อง intercept แล้วก็มีฮิงกาปี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกองหลังตัวหนึ่งที่pace เยอะมากๆ 94 เลยนะครับ ของทีมชาติเอกวาดอร์นะ ตัวนี้ก็มี block intercept แล้วก็ slide tackle เป็นกองหลังขาซ้ายนะ ของทีมเลเวอร์ด้วย 33 นะครับ แล้วก็จะมี middle start นะครับแบ็กซ้ายของสตุตการ์ดตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มมาก ๆ เลย แล้วก็รอลุ้นอัพกันอีกนะ เกมแรกก็น่าจะได้ลงไปแล้วด้วยนะครับ 44 high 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 medium ขาซ้ายนะครับ และทีมของผมก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมช่วยแนะนำแผนที่ผมเล่นในวันนี้ไปด้วยนะ เผื่อเพื่อนคนไหนเข้ามาดูคลิปนี้กันแล้ว แล้วอยากจะลองปรับแผนตามผมเฉพาะคลิปนี้อย่างเดียวนะ ผมจะเล่นแผน 4-3-2-1 นะครับ เพื่อนๆ ปรับตามกันได้เลยนะ balance 40 width depth 71 นะครับ Offense Balance Direct Passing Player in Box 6 Corner 3 แล้วก็ Free Kick 2 นะครับ ยืนแบบนี้นะเพื่อนๆ Kolo Muani ตรงกลาง Garnacho ซ้าย บาโคล่าขวา ตรงที่เป็นตำแหน่งซีมอนเนี่ยให้มองว่าเป็นกลางรุกแล้วกันนะครับ ส่วนแม็กทอมิเนอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นกลางกลางหลุมกลางตัวรับ แล้วก็บูโน่เป็น box to box ส่วนแนวรับก็จะยืนกันเซตแบบนี้นะครับ Instruction ประตูไม่ปรับเลยเหมือนเดิมนะครับ กองหลังก็ไม่ปรับเลยนะครับ default ทั้งหมดนะแบ็กซ้ายแบ็กขวาปรับเหมือนกันนะ ตั้ง balance attack กับ overlap นะครับ ซ้ายขวาเลยนะ เติมทั้งสองฝั่งสำหรับวันนี้ที่ผมเล่นนะครับ แล้วก็คู่กลางที่เป็นตัว box to box กับกลางรับเนี่ยตั้ง stay back ไว้ attacking แล้วก็ cover center นะ ส่วนตัวที่เป็นกลางรุกเนี่ย เราไม่ปรับอะไรเลย default หมดเลยนะ 5 อย่างนะครับ แล้วก็ตัวปีกซ้ายผมจะตั้งเป็น come back on defense กับ get in behind ส่วนตัวปีกขวาเนี่ยจะตั้ง get in behind อย่างเดียว แต่ไม่มี come back ตรงนี้นะ แล้วก็กองหน้าเนี่ยตั้ง stay central กับ get in behind เดี๋ยวไปดูกันเลยว่านักเตะแต่ละตัวพวกนี้จะเป็นยังไงสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้นะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ และนี่ก็ทีมที่ผมเจอนะ อู้ทำไมหนักจังเลยเนี่ย ตึงตึง <laughs> มี Garnacho เหมือนกันนะอยู่ตรงปีกซ้ายนะครับก็น่าเหมือนทุกตัวนะครับตัวที่ผมเล่นในวันนี้ที่เป็นคีย์หลักสำคัญนะครับค่อนข้างสแกนมาเหมือนแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับ ถ้าดีใจพี่โดนี่กดยังไงนะ R1 R1O เหรอ เตรียมกดกัน โอ้โห โดนแล้ว <laughs> ยังไม่ทันไรนะมัวแต่คิดเรื่องท่าพี่โดอยู่ โอเคลูกแรกของคลิปวันนี้ Kolo Muani นะครับสุดยอด 1-0 คมคม เชื่อ โอเคมิเดลสตาร์สวย โบโนกิมาไร Kolo Muani Garnacho ผมจะหาทางหามุมปั่นเนี่ย ว้า อยากแพ้มากๆแม็กทอมมิเน่ ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้โหหนีไม่ได้ แม็กทอมมิเน่นี่ของดีนะบอกก่อน อาจจะไม่อาจจะลุ้นอัพยากนิดนึงเพราะว่าไม่รู้จะอยู่จะเล่นครบ5นัดหรือเปล่าถ้าตกรอบแรกก็คือไม่ถึง5นัดอยู่แล้วไงต่อให้ลงทุนนัดก็ได้แค่3เกมนะถ้าตกรอบแบบรอบแบ่งกลุ่มอะ ต้องเข้ารอบ8อะถึงจะได้อัพ stat ที่2อะ แล้วมันต้องได้ลงทุกนัดด้วยนะ ยากอยู่เหมือนกันนะการ Make Your Mark อะพูดตรงๆ อุ๊ยมันหลอกสวยด้วย แต่ผมไม่หลงกลมันว่ะ มาดิ สวย รอฟิมปงเติมหน่อย โอเค ซิมอน แบงลูกแรกในสโมสรมาอีกหนึ่งคนนะครับเท่ากับว่านักเตะ3ตัวในคลิปวันนี้ยิงเรียงกันเลย โคโล Garnacho แล้วก็ซีมอน คนละลูก เฮ้ยทำไมแชร์กันดีจังเลยอ่ะ ไม่กะให้ใครโดดเด่นเลยใช่ไหม อ๋อได้แชร์กันดีจริงๆ มันเจาะผมได้วะ เชื่อมันโหดวะ มันไม่ยอมจริงๆวะ อุ๊ย อุ๊ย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 มาดิ มันก็ล็อกสวยเกินฝั่งนู้นมันก็ล็อกสวยเกิน ว้ายแม็กทอมิเน่ ไม่ได้ตัวสุดท้าย แม็กทอมถือว่าเร็วอยู่เลยนะเว้ยเพื่อนๆถือว่าไม่ช้าเลยสำหรับผมอ่ะ อุ้ยดูดิดูมันดิ ดูแม็กทอมดูแม็กทอม แม็กทอมเดือด ดูมาดิ Let's go เย้ ว้าย Let's go ชนะเว้ย Garnacho เฮ้ย Garnacho แม่งเอาว่ะ โมเมนตัมมาว่ะแล้วนี่ยิงซ้ายซะด้วย สองลูก หรือว่าสามอะใครไม่ยิงตีเสมอวะเมื่อกี้อ๋อบูโนจี ชนะเลยช็อตเลยมึงช็อตเอาเจอแม่ทอมิเน่ผมแย่งอีกเอาอีกลูกนึงไหมมึงจะเอาอีกลูกไหม พร้อมนะ กูจัดให้จัดให้ หลายมึง เย้ เปิดได้สวยไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆตาที่สองนะ ฝั่งนู้นมีซาก้าด้วยซาก้าตัวนี้ผมอยากได้มากเลยการพาทุกอรี่โคตรเก่งอะตัวนั้นอะแล้วก็ลุ้นอัพได้จน99เลยนะ สวยมาโคล่า มาโคล่าลูกนี้เอานะครับสุดยอด นี่ก็จะไม่เข้าแล้วนะ ใช่แม็กโทมิเนเดือดอีกแล้ว โอ้โหสวยมาก เย้ Xavi Simons มาอีกนะครับ ล้ำมาดิ โอเคมันผมไม่ได้บอลก็เลยไม่ล้ำ เฮ้ยแม็กทอมดีจริงนะเนี่ยนี่ไม่ได้อวยนะเนี่ย มีใครเห็นด้วยกับผมปะ เฮ้ยมันดีผิดปกตินะ เด่นกว่าไอ้บูโน่จีที่ยืนข้างๆกันอีก เวอร์ ถ้าอยู่ทีมชาติอังกฤษป่านนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย เปิดไปพูดไป Gem hidden gem คุ้มเกิน <laughs> เย้ สวยเลยลูกนี้ ที่แรกกำลังจะยิงแล้วแหละเลือกตัดสินใจที่จะ cancel มันก็เลยได้ออกมาเป็นงงๆแบบนี้ นะครับเอาไปก่อนไปต่อกันเลยครับทุกคนมาหา win ที่ 3 กันนะสำหรับวันนี้นะครับยังอยู่ในเพย์ออฟเหมือนเดิมนะและนี่คือทีมที่ผมเจอนะครับมี อู้เดือดเดือดนะครับด็อกบาร์ลาตาโร่แล้วก็สมิธนะ อุ้ยเชี่ยชนเสา โอเค ชนเสาเด้งกลับมา Garnacho จัดให้จริงๆก็เขียวทั้ง2รอบเลยนะทั้งช็อตแรกแล้วก็ช็อต2นะครับยังดีที่ยังขึ้นนำได้แต่ผมลืมดีใจท่าพี่โดไปได้ไงเนี่ย ปีกซ้ายมี finesse shot ทองคือเล่นง่ายมากเพื่อนๆปั่นๆไปเถอะ finesse shot ทองถือว่าเป็น trait ที่แบบ แทบจะโกงที่สุดในเกมอันนึงอยู่แล้วอะตอนเนี้ย ก็ยิงปั่นๆไปเรื่อยเปื่อยได้เลยนะครับถ้ากดเขียวเป็นแล้วน้ำหนักพอดีมุมพอดีอย่างเงี้ยก็การันตีโกแน่นอนนะครับ รับ ไม่รับวะ โดนตีเสมอแล้วเราตาโร่ โอ้โห dancing วาโคล่า โอ้โห คอจริงๆล็อกไปล็อกมาอยู่นั่นแหละ บาโคล่านี่ steal the show อีกแล้วนะเนี่ย ไอ้เจ้าหนูคนนี้นี่มันเหลือเกินจริงๆ โอ้ลอย แตะยาวสมิธแตะยาว โอเคฮิงกาปี้นิ่งมากนะครับฮิงกาปี้ยกออกมา เชื่อเอ้ยไม่โอ้โห แม่งเอ้ยเซไปดอกบาได้มงประตูเปล่าอีกครับนาที78นะต่อเวลาไปอีกนะครับตอนนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากเอาตัวที่เราเทคกันอยู่ออกไงก็เลยเปลี่ยนมาแต่แบ็กซ้ายนะครับ ว้าว จื้อซีมอน ไหนดูทีมฝั่งนู้นหน่อยโอเค โอเคมา ไปเอา Kolo Muani yes เสาแรกนะครับ 1-0 วู้ โอ้โหเต็มๆครับลูกนี้ไม่ได้ น่าเสียดายจริงๆนะครับ จ่ายบอลให้ผมเฉยว่าจนเสา Garnacho ซ้ำไปหน่อยไม่ได้ แต่บอลให้ผมเฉย โอ้โห โทมัส ปังย่าบอกเลยว่าปังย่าลูกนี้ ไปอีกแล้วบาโคล่า บอกไปต่อไม่รอนะ whip pass ให้มัวนี่อีกนะครับฝรั่งเศส connection นี่ แฮตทริกไปเลย โอ้โหสกอตแม็กทอมิเน่โคตรเดือดบอกแล้วไง เดือดจริงๆ ไปแล้วอุ้ย ตัวไปบอลไม่ไปด้วย
Poor pass under no real pressure.
โอ้โหโอ้โหบอล passing in space มาไหลให้โคโลมัวนี่โคโลมัวนี่ดึงโล และยิงนิ่มๆโอเคลูกที่4นะครับโอเคครับเพื่อนๆและสำหรับคลิปการรีวิว Xavi Simons Kolo Muani และก็อเลกันโด Garnacho ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะวันนี้ก็ได้เล่นไปประมาณ 5-6 เกมได้มั้งหวังว่าจะได้ดูรีวิวดูไฮไลท์กันเต็มที่นะผมชอบทุกใบเลยพูดตรงๆซีมอนวันนี้เล่นไปมี3ประตู4แอสซิสต์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ Garnacho ได้4ประตู6แอสซิสต์นะครับวันนี้ก็มีลูกยิงสวยๆปั่นแล้วก็มีการกระชากลากเลื้อยนะครับเล่นสนุกมากๆเลยแล้วก็มีเทสส่งก็ค่อนข้างดีด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ finesse shot ทองก็ปั่นสวยๆเข้าอยู่บ้างนะครับโคโลมัวนี่ตัวนี้เซอร์ไพรส์ผมเลยไอ้นี่ยิงกระจายเลยผมไม่รู้ว่ามันยิงไปกี่ลูกอะแต่ตอนนี้ผมเล่นไป12เกมมันกดไป20ลูกแล้วอะดีมากๆนะครับแต่ว่ามัวนี่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องซื้อเอายังไงก็อย่าลืมลองจัดนักเตะพวกนี้ไปเสริมทีมมันได้นะเดี๋ยวผมขอสรุปเลยว่า Garnacho เนี่ยผมขอเป็นปีกซ้ายตำแหน่งเดียวแล้วกันแต่ถามว่าฝั่งขวาจะเล่นได้ไหมเนี่ยก็น่าจะพอได้นะแต่แบบ มันอาจจะ finesse shot มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มแต่ส่วนเซมอนเนี่ยผมรู้สึกว่าจุดบอดของมันเนี่ยคือมันไม่มี trait ส่งเลยครับ trait ส่งมันมีแค่กิจอากาศกับ whip pass ตรงนี้ไงถ้ามีส่งทะลุช่องมีอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดีเลยนะครับแต่ในเรื่องของการเลี้ยงบอลติดเท้ากดเลี้ยงบอลบนน้ำหรือการกระชากยิงไซก้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ คือบอล low ปกติอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงกับ left stick อะคือน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่แทบจะลื่นที่สุดที่ผมเล่นมาเลยนะครับในภาคนี้ก็เดี๋ยวรอมัน up stat กันอีกก็น่าจะตึงมากกว่านี้อีกนะแล้วก็คู่กองกลางนี่ก็ดีโบโนกิมาไรตัวนี้เล่นตอนผมว่าไปเล่นกลางรับก็ตัดบอลได้เยอะนะตัวนี้เพื่อนๆอยากซื้อมาเล่นก็ไปจัดกันได้นะแมคโทมิเน่นะครับได้ feel คล้ายๆกับเดกันไรท์เลยนะครับตัวค่อนข้างสูงใหญ่แล้วก็ตัดบอลกลางสนามเยอะแล้วก็ไม่ช้านะเพื่อนๆกลัวว่าจะไม่ได้อัพ <laughs> เพราะว่าสกอตแลนด์แข่งเกมแรกแล้วแพ้ด้วยไงแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันตกรอบรอบแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อัพเลยนะครับสำหรับแมคโทมิเน่นะแล้วก็ฮินกาปี้ตัวนี้ก็ดีครับติดอย่างเดียวเหรอ trait มันไม่ค่อยตึง คือถ้ามันมีจิ้งจอกทองหรือมี aerial ทองอ่ะอาจจะดีกว่านี้แต่มันมีเป็นเงินแทนแล้วก็ได้ จุดเด่นของมันคือมันจ็อกกี้เร็วมาก ถึงแม้จะไม่มีจ็อกกี้ทองก็เถอะแต่ pace มันเปิดสูง แล้วค่า dribbling มันถึง 88 เลยนะครับเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าจะให้อัพเยอะไหม ก็ประมาณนี้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับนักเตะที่ได้ลอง middle star ตัวนี้ก็ดีสำหรับช่วง promo นี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าอยากดูชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ถ้าชอบคอนเทนต์รีวิวแบบนี้เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าเปิดได้ตัวอะไรอีก หรือจะลองซื้อมา test ให้อีกในคลิปหน้าอยากดูตัวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกมาก็ได้นะครับขอเป็นการในช่วงเทศกาลยูโรนั่นแหละแต่อย่าเอาตัวแพงมากเกินนะเพื่อนๆแต่ตัวไม่เกินสัก500,000สัก2ตัวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอได้อยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้ถึงสัก100ไลค์หน่อยนะครับเพื่อนๆหรือใครเข้ามาดูกันแล้วก็ฝากกด sub ก็หน่อยนะ จะดีใจมากๆเลยรวมถึงระบบ Team Member ด้วย ถ้าเพื่อนคนไหนอยากสนับสนุนผมนะครับในการทำช่องต่อไปเนี่ยก็สามารถกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครเข้ามาได้เลยนะหรือจะมาสมัครใน stream อันนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้นะที่นี้เลยครับ และเดี๋ยวเจอที่ในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม EAFC 24 เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ และก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5%ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ